สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เครื่องปรินเตอร์ Canon E ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ขึ้น Error P ศูนย์ สาม นะครับ Error P ศูนย์ สาม อ่าตอนแรกก็ แกะเครื่องมาดูนะครับ อ่าแกะเครื่องมาดู วิธีแกะก็คือจะมีน็อตข้างหลังนะครับสองตัวนะครับอ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ อาจจะมืดๆหน่อย แกะน็อตออกสองตัวนะครับ เพื่อให้มันหลวมๆหน่อยแล้วก็มางัดฝาข้างบนออก นะครับเนี่ยงัดฝาข้างบนออก มางัดออกแล้วนะครับ ก็มาดู นะครับ ดูตรง เซ็นเซอร์วงกลมตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์วงกลม มันจะเปื้อนนะครับ ตอนแรกมันจะเปื้อนก็เลยทำความสะอาดออกใช้ทิชชู่ ชุบน้ำนะครับหมาดๆซับออกเช็ดออกนะครับ ตอนแรกก็ซับออกหมดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ขอแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็เลยมาดูตรงตัวหัวเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้ เนี่ย หัวเซ็นเซอร์ตรงนี้มันจะเปื้อนเปื้อนหมึกครับ อาการตอนแรกก็คือสายหมึกเป็นเครื่องติดแท้งนะครับ สายหมึกสีเหลืองนะครับหลุด สายหมึกสีเหลืองหลุดก็เลยขึ้น error P ศูนย์ สาม สาเหตุก็คือทำให้หมึกมันมาโดนตัวนี้เลอะนะครับ แล้วก็หมึกเนี่ยค้างอยู่ที่หัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็เลยซับนะครับ เอา cotton bud นะครับ ซับ ซับออกเรื่อยๆนะครับ จนหมด นะครับ ทีนี้ก็ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ ก็เลยได้ จาก error P ศูนย์ สาม ก็กลายไปเป็นขึ้นเลขหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง print test ดูนะครับ โอเค กดเครื่องมือให้ขึ้นตัว A แล้วก็กด Start นะครับ ตรงนี้จะเป็น เซ็นเซอร์วงกลมนะครับ มาแล้วนะครับ โอเค สวยงามนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอแชร์ประสบการณ์นะครับ Canon E ห้าหนึ่งศูนย์ Error P ศูนย์ สาม นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมเช็คดูนะครับ ตรง เซ็นเซอร์วงกลมแล้วก็เซ็นเซอร์ยาวด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ยาวๆ เป็นเส้นยาวๆด้วยนะครับ อย่าลืมเช็ค สอง จุดนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การ แชร์ประสบการณ์นะครับ ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ